สวัสดีจ้า วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำยำอร่อยๆทานกันนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการทำมีอะไรบ้าง และจะทำยำอะไรทานทุกคนวันนี้อ่ะมาดูกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ อันดับแรกนะคะทุกคนค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่พริกนะคะ ทุกคนค่ะพริกคือรสยั่วๆอย่างนี้เลยนะคะ กะละมังก็ใส่ใหญ่จุดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะแบบเลิศไปเลยจ้า ใส่พริกเสร็จแล้วนะคะทุกคนทีนี้น่ะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลกันค่ะทีเนี้ย เจเจชอบทานแบบเปรี้ยวหวานนะทุกคนนะ อ่ะ ก็ใส่ไปเลยจ้าเลิศๆไปเลยจ้า เสร็จปุ๊บก็ใส่น้ำปลาค่ะทุกคนค่ะน้ำปลาจ้า นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวเอาคืนไม่ได้จ้ะทุกคนจ๋า อันนี้ก็จะใส่แบบ ผงวิเศษ ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยไม่ให้ดูค่ะ <laughs> ใส่ผงวิเศษไม่ให้ดูนะคะทุกคนค่ะ แล้วยำของเราก็จะใส่น้ำกระเทียมเจียวเลยนะทุกคนนะ เพราะเราชอบอันนี้ชอบน้ำกระเทียมเจียวแต่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ชอบนะทุกคนนะไม่เป็นไร แต่คือทางเราชอบค่ะทุกคนจ๋า เสร็จปุ๊บ สิ่งที่ขาดไม่ได้จ้าน้ำปลาร้าจ้าทุกคน น้ำปลาร้ายั่วๆแซ่บนัวแซ่บนัวไปเลยเด้อค่ะนะคะ1 2ค่ะลงไปเลยจ้าทุกคนค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ จะบีบมะนาวนะคะทุกคนเช็คถึงความเปรี้ยวจ้า มะนาวเราก็จะบีบใหม่ๆสดๆเลยนะทุกคนนะ ให้ทุกคนเห็นไปเลยค่ะ บีบใหม่ๆสดๆไปเลยจ้า อันนี้ทำกินเองนะไม่ได้ทำขายนะไม่ต้องดราม่านะคะว่าไม่ใส่ถุงมือเพราะว่าทำเองกินเองจ้ะ ไม่ได้ทำขายนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนบอกว่าดราม่า กินเองจ้า มาดูกัน มันจะได้มีความหอมของเปลือกมะนาวด้วยจ้ะ เลิศทำให้ทุกคนเห็นยั่วๆไปเลยจ้า ทีนี้ก็คนจ้ะทุกคน คลุกเคล้าให้มันแบบคนให้ทั่วๆกันเลยค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วๆกันเลยจ้าหลุดราวนิดนึงเด้อ ที่เราใส่กะละมังใหญ่ๆเพราะว่ามันจะได้แบบทะมัดทะแมง ให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะทุกคนค่ะ ยั่วๆไปเลยจ้า ชิมค่ะ ขาดเปรี้ยวค่ะทุกคน ขาดเปรี้ยวนิดนึง เดี๋ยวเราใส่เครื่องเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อย ดูอีกทีหนึ่งว่าจะขาดอะไรทุกคน แต่วันนี้จะไม่เน้นหวานมากแต่จะเน้นความนัวปลาร้า เพราะวันนี้จะเน้นความนัวที่ปลาร้านะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ้ามันเค็มแล้วมันจะเอาคืนไม่ได้ จะเน้นความนัวที่ปลาร้า อันนี้สูตรแบบบ้านๆเด้อบ่แม่นสูตรซาวังเด้อพี่น้อง ทำให้ทุกคนดู สูตรเคล็ดลับนะคะ โอ้ย ยืนหนึ่งทุกคน ใส่เปรี้ยวเข้าไปอีก จะได้เลิศๆเราจะไม่ใส่เปลือกมะนาวแล้วเรากลัวเปลือกมันขมนะทุกคน คือแซ่บแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้นะคะ เครื่องเราก็คือเตรียมสิ่งที่เราเตรียมมานะคะมีหมูยอมีปลาหมึกมีกุ้งนะคะทุกคนแล้วก็จะมีหอยแครงนะคะทุกคนอีกหนึ่งรายการก็ จะทำพิธีการเอาลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แบบเลิศๆไปเลยจ้ะ เราก็จะทำวิธีการคลุกเคล้าไปก่อนทุกคน อันนี้บรรยากาศแบบโล่งแจ้งเลยทุกคนเด้อเลิศๆไปเลยค่ะ เห็นไหมใส่กะละมังใหญ่ๆเงี้ยมันจะเลิศสะดวกในการคน ให้ทุกคนดู สูตรนี้นะคะเป็นสูตรบ้านๆนะคะทุกคนค่ะทำกินเองค่ะ น่าทานไหมจ๊ะซูมลงใกล้ๆค่ะลูกซูมลงใกล้ๆค่ะ เลิศบอ ไม่เอาแจ๊ดจัดมากนะเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวปวดท้องวันนี้ จะขอรสชาติแบบกลางๆนะทุกคนนะวันนี้นะ เพราะถ้าเกิดว่าแบบ หนักมากเจ๊กลัวแสบท้องโอ้ทุกที่จ้า อันนี้ทำกินแบบบ้านๆเด้อเผื่อใครแบบ สนใจอยากทานสูตรนี้ก็เอาไปได้เลย เพราะยำมันก็มีหลายสูตรทุกคนอันนี้ฉันทำตั้งแต่เด็กจนโตค่ะ สูตรนี้น่ะ พอเมนูนี้เสร็จปุ๊บนะคะทุกคนค่ะ คนอีกรอบค่ะ คนให้มันเข้ากันนะทุกคนนะเครื่องยำมันจะเข้ากับพวกเครื่องแล้วมันก็ คือจะอร่อยรสชาติมันจะกลมกล่อม ไม่ต้องไปคุกคุกคุกแล้วขึ้นนะคือมันไม่เข้าเครื่องค่ะทุกคน เลิศมาก ไม่เอาหวานมากนะวันนี้จะเอาหวานกลาง แล้วเราก็จะใส่หอมหัวใหญ่นะทุกคนนะ ใส่หอมหัวใหญ่กินแล้วมันจะได้แบบอร่อยเลิศเลิศโอ๊ยตายพริกลูกนี้โทษทีค่ะ ตายแล้วค่ะลูกน้องจะ ลืมพริก1 เม็ดจ้าโทษทีค่ะ ถ้าเอาพริกลงเป็นลูกก็ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะตายพอดีค่ะ เสร็จแล้วก็คนก่อนเด้อทุกคนเด้อ คนเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นสูตรเราต้องทานผักเยอะๆทุกคนมันจะได้อร่อยทุกคน ผัก ขึ้นฉ่ายนะคะ คือเขาเรียกผักอะไรอีกภาษาทาง ผักขึ้นฉ่ายเนาะอันนี้เนาะ เพราะว่าเจเจจะชอบทานแบบนี้ทุกคนจะชอบทานใส่ผักเยอะๆสุดท้ายเราก็ใส่หอยแครงที่แกะไว้ หอยแครงก็ขัดอย่างดีเด้อ หอยแครงก็ขัดอย่างดีเด้อทุกคน ไม่ใช่ได้กระโหลกกะลาเด้อ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้สูตรยำแบบเลิศๆยั่วๆแล้วทุกคน สูตรยำแบบเลิศๆแบบยั่วๆแล้วค่ะทุกคนค่ะดูหน้าตาซูมไปใกล้ๆค่ะลูกซูมไปใกล้ๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้ เราก็จะมาตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะยั่วๆเลยค่ะ เพราะจานนี้เจเจก็จะไปทานแล้วก็จะทำคลิป ให้ทุกคนดูเลยค่ะยั่วๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกนิดนึงค่ะ ยั่วๆค่ะทุกคนค่ะยั่วๆค่ะแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะทุกคนค่ะเสร็จแล้วก็นี่ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ อ้าวใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะจะได้ชมคลิปแบบจะพัฒนาทำคลิปที่มีคุณภาพให้ทุกคนดูเรื่อยๆจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า